อ่ะพร้อมนะคะ อ่ะเป็นไงคะสามหนุ่มวันนี้มาออกงานเนาะ tag team สามคนเป็นไงบ้าง
เรารู้สึกดีใจครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปช่วงโควิดที่ผ่านมาคือ ไม่ว่าจะเป็นวงการแฟชั่นวงการนิตยสารอะไรบางอย่างมันแบบเหมือนไม่ได้ทำเต็มที่ แล้วพอตอนเนี้ยหลาย ๆ อย่างมันเริ่มกลับมาดีขึ้นทุกอย่างฟื้นฟูมันเลยทำให้แบบด้วยความที่เราอยู่วงการแฟชั่นมาก่อนเรารู้สึกว่าเออรู้สึกดีใจที่แบบว่าเออหลาย ๆ อย่างมันกลับมาแบบเขาเรียกว่า run วงการใหม่แล้ว ผมก็รู้สึกว่าดีใจแล้วก็เขาเรียกว่าก็ขอบคุณที่ทำนิตยสารดี ๆ ออกมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะอย่างฝั่งนี้คะบอส
ก็ อย่างแรกเลยก็อย่างที่พี่แบงค์พูดเลยฮะดีใจเลยอย่างแรกนะครับ เพราะว่าเราหยุดชะงักไปตั้งหลายปีเนาะแล้วก็พอกลับมามันกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ แล้วงานคือมีงานติดต่อกันเยอะมากๆนิตยสารก็ แบบเกิดขึ้นหลายหลายหลายเล่มเนาะก็รู้สึกว่าดีใจแล้วก็ขอบคุณมากๆที่ได้มาร่วมงานนี้และขอบคุณพี่ๆที่เชิญมาร่วมงานด้วยใช่
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
ไม่เป็นไรครับ
พี่เจครับพี่เจพี่เจครับ
พี่เจพี่เจ
ครับ
เนี่ย
ก็อย่าง ก็ต้องขอบคุณก่อนเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับMeU Magazine Grand Opening สำหรับ วันนี้เราได้เจอแบบหลาย ๆ คนแล้วก็เจอพี่ๆทุกๆคนนะครับแล้วก็
อืม
เขาเรียกอะไรอ่ะ ซึ่งตัวเราอ่ะเป็นคนที่ชอบดูในได้ดูได้จับในตัว magazine อยู่แล้วอะแล้วเราก็รู้สึกว่า มีการกลับมาทำแล้วมี MeU เข้ามาทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่า เกี่ยวกับเด็กด้วยวัยรุ่นเยาวชนอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่น่าสนับสนุนแล้วก็แปลกใหม่ใช่
นี่ part นี้ไปละ part ละคร part ซีรีส์มั้งดีกว่า
โอ้
ยังไง
อืม
EP ล่าสุดเป็นยังไง
อยากขายละครมากเลย
เอาไม่ถ่ายเลยลูก
คือตอนนี้ซีรีส์มังกรกินใหญ่ on air ไปถึง EP ที่ 6 แล้วนะครับ ก็จริงๆ อยากจะบอกทั้งคนที่เป็นติดตามอยู่แล้ว แล้วก็ยังไม่ติดตามด้วยอยากให้เข้ามาแบบเขาเรียกว่าเปิดใจ คือหลาย ๆ คนอ่ะ จะแบบค่อนข้างคิดว่าเฮ้ยจริงๆ ซีรีส์ของเรามีความแบบ NC อย่างเดียวหรือเปล่า แต่คือ NC มันเป็นเพียงจุดขายเล็กน้อยมาก ๆ ของเรื่องเท่านั้น มันจะมีอีกหลายแง่มุมมากเลยที่เราพยายามนำเสนออยู่ในเรื่องอะครับ ก็อยากให้เปิดใจแล้วก็เข้ามาติดตาม ซึ่งใครที่เขาเรียกว่าดูถึง EP 6 แล้ว ก็จะมาดูพร้อมกันในวันเสาร์ วันเสาร์นี้นะครับ ก็จะเป็น EP ที่ 7 เวลา 4 ทุ่ม 50 ทางช่องวัน 31ขอขายหน่อย
ครับ
แต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่ดูอ่ะไม่เป็นไรนะทุกคนเข้าไปดูย้อนหลังได้ทางไอชีใช่แซบ
อ่า
แต่ยังไงก็ต้องดูใช่ไหมต้องดู
ก็อยากให้ดูก็ไม่รู้ว่าจะบังคับทุกคนยังไง แต่ก็อยากให้ทุกคนดูนะครับ
ใช่ไม่ควรพลาดไม่ควรพลาดอย่างที่บอก
เออเอา spoil หน่อย
ใช่ใช่
spoil หน่อย6 EP แรกก็คือแบบแซ่บซีดลืมเลยจะหลังจากนี้จะมีแซ่บยิ่งกว่านี้ไหม
โอ้ถ้าบอกว่า1 ถึง 6แซบแล้ว7 8นี่คือแบบ ยังไง
เออ
คุณขายหน่อย
แซ่บเบอร์ไหนดีกว่าแซ่บเบอร์ไหน
คุณเห็นฉากที่มันหลุดไปแล้วใช่ไหมฮะก็จะมีฉากที่แบบบอบแบมแบมบ้างผมอยากจะบอกว่าอันนั้นมันเพียงแค่น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มถ้วยใหญ่นะน้ำจิ้มถ้วยใหญ่
อยาก
โอ้โห
อาจจะเป็นน้ำจิ้มเป็นหม้อฮะ
จริง
ต่อไปเราอาจจะเจอเนื้อละ
เออ
ก็อยากให้ทุกคนไปติดตามใน EP 7 และ EP 8 ครับ
ใช่
แต่เดี๋ยวจะมีคู่หลักแล้วแต่มันจะมีอีกคู่หนึ่งเนาะที่คอยเหมือนแบบเชื่อมโยงเรา
ใช่
ใช
คือ่ด้วยความที่คู่เราจะมีความแบบเขาเรียกว่าปมเยอะ
อ่า
เออ
ก็จะมีคู่นี้ที่เขาแบบเฮ้ยทำให้ซีรีส์ของเราครบรสมากขึ้นอ่ะคุณเล่าหน่อย
จริง
รถไหม
ก็เรียกว่าเราเป็นตัวเองแล้วกันครับเราก็แบบพยายามที่จะคอยดูแลคุณใหญ่ ให้เต็มที่
ซึ่งดูแลได้จริงหรือเปล่าไม่รู้
ถ้าพี่ๆได้ดูเราก็จะทำได้ทุกหน้าที่นะครับไม่ว่าจะเป็นแม่บ้าน หรือเรียกว่าพ่อบ้านก็ได้แล้วก็เป็นสายลับ
เออ เออ
อะไรอีกอ่ะ เป็นเกมเมอร์ก็ได้ผมได้ทุกอย่างเราสองคนได้ทุกอย่าง
เป็นทุกอย่างที่อยากให้เป็นฮะ
ไม่แต่ว่าทำได้แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าทำได้ดี
ใช่ ไม่ใช่เราทำได้ดี
คือทำได้
เราขอไม่รับประกัน
ไม่รับประกัน
แต่เราแอบมีมุมน่ารักรักเด็ก
ใช่ โอ้ยมุมน่ารักเยอะ
เหมาะกับนิตยสารวันนี้ไงฮะ
ที่รักเด็กก็มีคนชมเยอะเออ่
ใช อุ้ยมีซีรักเด็กด้วยนี่
ใช่ซึ่งเอาตรงเราก็ประมาณชอบเด็กๆอยู่แล้วไม่ได้ขายนะครับแต่ว่าเราแค่แบบ เราก็พูดประมาณนี้กันน้องๆอยู่แล้วใช่
อืม
เป็นฉากที่หลายๆคนแคป
พี่ไม่เชื่อพี่ไม่เชื่อ
ก็เป็นฉากที่หลายๆคนก็แอบแคปไงที่แบบ moment เขาที่แบบเล่นกับ
ใช่
ครับ
เด็กอะไรอย่างนี้ในโรงพยาบาลใช่ไหม
ไม่คิดว่าจะมีคนชอบจริง
เออมีคนชอบไง
อ่า
อันนี้พูดถึงแฟนหน่อยที่ support เรา
ก็จริงๆอ่ะน่าตกใจมากเลยที่มังกรกินใหญ่อ่ะคือส่วนใหญ่จะเป็นฐานแฟนต่างประเทศ วันนี้ก็เลยเหมือนโอเคได้โอกาสดีอยากแบบมาโปรโมทให้กับแฟนๆชาวไทย เพราะว่าคือจากที่คนเข้ามา follow หรือว่าเข้าที่มาให้กำลังใจหรือว่าส่งของมาเนี่ยส่วนใหญ่เป็นแบบชาวต่างประเทศหมดเลย
เกือบทั้งหมดประมาณ 90%
ใช่ คือเราไปดู stat หลังบ้านที่คนเข้ามาดูซีรีส์อะครับ คนไทยอยู่ที่ประมาณแบบ 20%อีก 80%เป็นคนต่างประเทศ
ครับ
วันนี้ก็เลยอยากจะฝากแฟนๆชาวไทยนะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนเลยที่มาในวันนี้ก็ขอฝากไว้เลยก็คือมังกรกินใหญ่นะครับ ก็อยากให้ทุกคนเปิดใจ แล้วก็ อยากให้แฟนๆชาวไทยเปิดใจแล้วก็เข้ามารับชมนะครับ รับรองว่าใครที่กด EP 1ไปแล้วจะหยุดดูไม่ได้แน่นอน
อ่า
ขายเก่งไหม
เออยังไงถ้า EP 7เป็นอันดับหนึ่งเราอาจจะแบบมีลุ้นอะไรหรือเปล่าลุ้นจัด
อ่า
อ่า
อาจจะมีแฟนมีหรือเปล่า
เออ
เอาไงเธอเล่าขายของหน่อย
ยังไง อันดับหนึ่งเลยไหมยังไงดี
ไม่รู้จะเล่ายังไงก็อยากจะบอกครับว่าถ้า เกิดว่าฮิตติดชาร์ตนะฮิตติดชาร์ตด้วยนะ
ติดชาร์ต
ถ้า
เธออยู่ยุคไหนเนี่ย
ใช้คำดี
ไม่ถ้า
ใช้คำดี
ติดเทรนด์ติดเทรนด์
เกิด ถ้าเกิดว่าติดเทรนด์ขึ้นมาเนี่ยอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนิดหน่อย
เออ อ่า
จากเดิมฮะ
อ่า
ซึ่งเป็นข่าวดีนะครับผม
ใช่ ใช่แล้วก็
อืม
เออ
เหมือนได้ยินข่าวมาว่าด้วยความที่กระแสเราจะดังต่างประเทศเราอาจจะมีไป
อืม
fan meet ต่างประเทศด้วย
อ่า
ก็อยาก ให้ติดตามพวกเราแต่เอาจริงอยากให้คนไทยดูเยอะๆอะ
ครับ
อยากมีที่ไทยก่อน
ไงเดี๋ยวลุ้นเนาะ
ครับผม <laughs>
ล้น ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ